โอเคทุกคนวันนี้พี่ชี่จะพาทุกคนมาดูวิดีโอของช่องต่างชาติคนหนึ่งนะคะช่องนี้ชื่อว่าช่อง Luxury พวกเขาเนี่ยเป็นทีมสำรวจที่เข้าไปสำรวจในบ้านของคนอื่นนะคะว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นในบ้านนะั้นหรือเปล่าและเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกชายที่ชื่อทอมมี่นะคะผู้หญิงชื่อแคนเดสนะเขามีลูกชายเขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยลูกชายของเขาเนี่ยไม่หยุดโตเลยแขนขาก็จะยืดยาวแคนเดสก็เลยติดต่อมาที่ทีม Luxury เพื่อให้มาช่วยลูกชายเขานะคะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะดูดถ้าผู้หญิงคนนี้มีปัญหาอกับลูกาของเธอควรไปัโอเคอะไรอะ่ะน,นี่แม่ของเขาเหรอ <c oughs> เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเ oh กิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> For this episode, we received an email from a woman named Candice, a 53-year-old mother who believes there's something horribly wrong with her son. Candice says her son doesn't talk to her anymore and it seems like he cannot stop growing to the point where he can barely fit in his clothes. She says he's been hair, and won't let her see his face. She sent us video for proof. แล้วล you ูกชายเขาเหรอโอเคพวกเขาก็จะโอเคพวกเขาก็จะแบบไปที่บ้านของแคนเดสเพื่อไปสำรวจนะคะ ตกลงลูกชายเขาเป็นอะไรกันแน่นี่ก็เป็นคีมสำดุลนะเขาบอกว่าในอีเมลเนี่ยเขาบอกว่าลูกชายเขาอะโตโตแบบโตเยอะมากแขนขายาวไปหมดอีคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปหาหมอละลูกชายคนนี้ก็บอกว่าหมออาจจะเป็นแค่แบบเอ้ย

ประตูอย่างนี้นะโอเคไปเขาะประตูกันเถอะโอ้โหนี่บ้านใครเขาอยู่บ้านอย่างนี้เนี่ยเป็นบิชีีิชีไม่อยู่แล้วที่รไมฮัลหฮัลโหลฮัลโรลหรืัเปหล่าเโลฮาหลฮัลโหลหลฮัลโลฮััน่ลมหาพวกเราหรือเปล่า เดียวกับลูกชายคุณเราเข้ามาได้ไหมโอเคอุ๊ยคนนี้ดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะทุกคนแคนดิสลูกชายคุณเป็นอะไรหรือเปล่าโอเคไหมเขานอนอยู่โอเควันนี้เราไปนั่งคุยที่ไหนกันไหม เขากล้าเข้าไปในบ้านแบบนี้ได้ยังไงโอเคย Okay c n d i c e thank you for letting us sit down with you. Can you give us more details about what's going on with your son? My son it's my fault เป็นความผิดของฉันเอง I should have done something sooner. ฉันน่าจะทำอะไรสักอย่าง So you told us in the email you sent us that y o ในอีเมลที่คุณส่งมาคุณบอกว่าลูกชายเธอทำตัวแปลกๆเหรอใช่แต่เขาก็เป็นลูกชายฉันแต่เขาไม่คุยกับฉันเลย I mean I can see you're very concerned about him which is you know a good thing but when did all this start happening เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะตั้งแต่ไมคคู่เสียไมค์สามีคุณหรอใช่แล้วมอลูกชาเขาชื่อทอมมี่อหรอออมมี่วิ่งหนีเข้าไปในป่าหลังจากที่พ่อเขาตายแล้ววันนึงเขาก็กลับมาในห้องจากทางหน้าต่าง ทำไมเขาถึงเข้าทางหน้าต่างล่ะเันก็ไม่รู้เขาก็ไม่พูดอะไรเลยแล้วเขาก็ใส่หน้ากากแปลกๆด้วยแล้วเขาก็ไม่ใช่ลูกชายของเจนนิคอบไปแล้วเขาอาจจะแค่เสียใจที่พ่อเขาเสียไปนะแต่มันไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้ แขนขาเขายาวจนแบบใส่เสื้อผ้าไม่ได้แล้วฉันรักลูกชายฉันแต่แต่นี่ไม่ใช่ลูกชายฉันโอเคแคนดิสอ่าอเคคคุณิดว่ามันจะโอเคมถ้าฉันกับเชสเตอร์เชสเตอร์ก็คือคู่หูเขานะไปคุยกับทอมมี่เขาก็บอกโอเคเพราะเขาก็จะไปคุยกับทอมมี่นะโอเค where's his room ห้องเขาอยู่ไหนเหรอมันอยู่ข้างบน อค okay, right. ทางซ้ายโอ้หเขาจะไปเจอทอมมี่แล้วเหรอ My God Yeah Tommy uh, I'm gonna open the door อย่านะมีชีวิเขาจะโดดใส่เราไปเนี่ย Hi Tommy Ah uh, My name is Parker I'm friends with your mom um she invited me here to talk to you to make sure you're okay are you feeling all right your mom's uh, been worried about the way you've been acting tommy do you think you could turn around so we could talk face to face <laughs> yeah. We should go. We gotta go now. Oh my god. <laughs> okay, Tommy. Eww. Uh, if you want to talk more, Chester and I will be here all night. <gasps> we'll here all night. <gasps> oh. Why is he talking to you? Okay, to you. Go oh are crazy. Did you see his face? But why I he that's his mask? Why is he wearing a mask? เป็ <I had S 1> นหน้ากาก <no idea. S 1> เขาอ v เ n g t How could that be a grieving thing? Dude, <laughs> I don't know. I mean, we came here to set up cameras, so why don't we just start setting them up? Dude, I'm a Okay พี่ชิจะสรุปสั้นๆน,นะคะเผื่อบ,บางคนไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเนาะก็คือ2คนนี้เนี่ย <c oughs> เขามาสำรวจบ,บ้านของผู้หญิงที่ชื่อแคนดัสแคนดัสเนี่ยมีลูกชายชื่อทอมมี่เมื่อก่อนทอมมี่ก็เป็นเด็กปกตินะแต่หลังจากที่ไมเคิลนั่นก็คือสามีของแคนดัสนะหลังจากที่พ่อของทอมมี่ตายเนี่ย ออทอมมี่ก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าประมาณ3มวันพอกลับมาเขาก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเลยแล้วเขายังใส่หน้ากากที่ดูแปลกๆอีกด้วยแล้วตอนกลางคืนเนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นแม่ของเขาก็ไม่รู้จะทํายังไงดีสองคนนี้ก็เลยมาสํารวจนะ,ะว่าตกลงทอมมี่เป็นอะไรกันแน่แล้วดูเหมือนว่าเขากำลังจะค้างคืนที่นี่ด้วยโอเคพวกเราไปตั้งกล้องกันเถอะ ไอคนที่ใส่แว่นเขาก็รู้สึกกลัวๆนะแต่คนที่ไม่ใส่แว่นเขาก็บอกเออน่าจะไม่มีอะไรหรอกโอเคเขากำลังตั้งกล้องนะว่าตอนกลางคืนจะเกิดอะไรขึ้นโอเคทอมมี่ไปเข้าห้องน้ำนะตอนนี้เพราะเขาก็จะเอากล้องเนี่ยไปตั้งไว้ในห้องของทอมมี่แล้วกลิ่นก็เหม็นด้วยเออนั่นอะไรนะดู o ี e s ก r t of like meat or something here. อี๋จะไปจับทำไมดูมันสะพรดูมันเคลื่อนฮะเนื้อขยับด้วยอ่ะเนื้อบนจานมันขยับเองอ่ะผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่เชื่อแต่คนใส่แว่นเข้ากลัวมากเลยโอเคเขาจะเอากล้องไปตั้งไว้ในห้องของแคนดัสนะเอ่อแคนดัส can we put the camera in your room ทำไมเขาอยู่ในบ้านแบบนี้เนี่ยกลัวจังเลยอะเคนนิดบอกว่าการที่ตั้งกล้องในห้องเขาเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะฉันไม่อยากให้เขาโมโห แค่อยากไห้ทอมมี่กลับคืนมาโอเคแคดิสช่สต้อง์และฉันจะเข้าไปนอนแล้วดูนะว่าตอนกลางคืนทอมมี่จะทำอะไรบ้างโอ้ี่ชสงสารแคนดิสใช่ไหอ่ะโอเคได้ลูกชายเขาคืนมาเองอ่ะตอนลูกชายเขากลายเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้อ่ะ Bro, when we were talking to Tommy, I got a really bad feeling. Dude, I know it was creepy, but we really don't know what he might be going through. I just feel like he doesn't want us in this house. Bro, I don't feel safe sleeping here. Yeah, and neither does Candace. Dude, let's just go to the โอเค we go to sleep พวกเราก็ไปนอนอ๋อนอนด้วยกันด้วยน่ารักจังเลยอ่ะนี่ก็ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะเกิดอะไรขึ้นอันนี้แคนเดสเออยิวทอมมี่เธอต้องไปหาหมอแล้วล่ะเธอดูไม่ดีเลยนะทอมมี่อืม อะไรอะเอ่อทอมมี่โอ้ my god ทำไมแขนขาเป็นอย่างนั้นล่ะทอมมี่ออเออไปกินอะไรมาเนี่ยเอะ เออเขาก,กินเนื้อที่มันขยับได้ด้วยอะ่ะ <You. S 1> อิวเอ้ <laughs> ทอมมี่กลายเป็นหมาไปแล้วเหรอโอไม่ <laughs> oh my, นะแคนเดสโอ้ยโอ้ยไหวไหมทอมมี่โอ้ยกลายเป็นลิงไปแล้วเหรอโอสองคนนี้ก็หลับไม่ตื่นเลยอันนี้ก็ตีสองแล้วนะ ทอมมี่เธอเดินได้เหรออ๋อโอ้มายกอดทอมมี่นั่นแม่เธอนะเธอจะทำอะไรนะ่ะอาแคดดัสตื่นแล้วอิอินั่นมันลิ้นหรอหนะ้า <c oughs>

ใช่ฉันหลับเลิกเลยทำไมเหรอโอเควอลิสเตอร์ก็บอกว่าอ๋อฉันได้ฝันแปลกๆนะเิสเตอร์ก็จะไปหาแคนเดสนะแคนเดส time to wake up coming in oh uh, hello อุ๊ยอะไรสีดำๆน่ะอื้ are are you okay No, it's Chester. Uh, we need to get up. It's- it's morning. Oi, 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 Oh! Parker! Parker! What's the problem? Dude! Candace, wha- what's wrong? Her legs <gasps> aren't working. Candace. Candace. are you okay? There's something okay? wrong with her, dude. There's this black mark on her back. Are you okay? I'm fine. i Okay, let's- let's get you up, okay? What's wrong with it? Oh my god. Okay, so let's look at this footage from okay, last night he's Okay, so it looks like Tommy wasn't sleeping much at all. He's very active at night. I can see that. Oh my god. Huh? He's coming into my room. Oh my God! What's he doing to you? I don't know. If oh, <laughs> <that> is there, <laughs> the that why you can't walk? That's your spine. I don't know what's going on. Candace, look what he did to you. This isn't normal. We need to call the police. No, no, no. But Candace, they won't understand, Tommy. Okay, <laughs> I told you <don't> call <laughs> <the> police, <laughs> Chester, I need to go <laughs> talk to him right now. No, he rests at this time. Yo, we gotta talk now, bro. <laughs> oh my god! Bro, what the hell did we just watch? Don't know. That <laughs> that was it looked like he was sucking her spinal fluid out, like a mosquito or something. Did you see the way he was walking? I think he grew more last night. We gotta get out of here. Well, now it's more clear than ever that this lady needs our help. We definitely need to stay here one more night. Bro, come on! We're <laughs> staying. We don't have a choice. เจสเตอร์คนที่ใส่แว่นเขาบอกว่าเฮ้ยออกจากที่นี่กันเถอะฉันไม่ไหวแล้วฉันกลัวแต่คนที่เป็นคนที่ไม่ได้ใส่แว่นก็บอกว่าเราต้องช่วยแคนเดสนะพระเอกจริงๆเลยนะคนเนี้ย I mean I don't know what to do here Are you sure we can't just call the police No no they won't understand them Okay uh well listen How about we put this chair here against your door handle โอ้โหบ้าไปแล้วเอาเอาเก้าอี้มาขวางไว้ถ้าเปิดนิดเดียวมันก็หล่นแล้วนะเราคิดว t าเก้ s อี้แค่นั้นจะ w ย l ดทอ t มี่ในการ t ข e ามาไ n ้เหรอเขามีแขนยวอ่ะะตอ e ล้วคิดว่าเก้าอี้แค่นั้นจะหยุดทอมมี่ในการเข้ามาได้เหรอเขามีแขนยาวจะตายอ่ะผักประตูออกก็พังแล้วนะ Good night. bro you can't tell me you feel safe sleeping here tonight what if he comes into our room all right look obviously i'm not comfortable with this but what are the other options <laughs> we can leave! let's just tonight it's definitely too unsafe to leave candace alone all right but the second i hear anything i'm leaving okay whatever let's just go to bed okay whatever เขายังกานอนในบ้านนั้นได้ยังไงเนี่ยโอเคคืนที่สองนะก็เป็นเวลาเที่ยงคืนอีกแล้วก็นอนท่าเดิมเลยนะทุกคนเออทอมมี่อะแต่หน้ากายอีกแล้ว ตีนหนึ่งแล้วนะเนี่ยเออหมือน slender man เลยทุกคนดูสิเดินได้ยังไงเนี่ยอ้าวเน่อือ,อ ทำไมห้องของทอมมี่หน้าจอดับไปแล้วอะอย่างอะไรอะตากแล้วแคนเดสตื่นแล้วเก้าอี้ก็เอาไม่อยู่และโอ้ oh my g ่ d มันมาอีกแล้วแคนเดสตืน่น Dude, What's that? Something's Isn't breaking. That? What? Something's breaking, bro. Oi. What? What do you think happened, bro? Come on. Do you hear that? Yeah, yeah. Let's go. แล้วก็ออกไจาิเอลเธอไปแล้วเร์ก็อกออกไปจากที่นี่เธออีคนก็บอว่าเราต้องหาพวกเขาอีคนก็บอกงออกไปเราต้องเรียกใครสคน e drove h o m n contact f r a c e b o o k ชื่อขอแปนะกเรากลับไปบ้านแล้วติดต่อ่อ น้องสาวหรือพี่สาวของแคนดสทาง facebook We told her Tommy took his mom and we couldn't find เอ่อพวกเราบอกว่าทอมมี่รับพาตัวแม่เข้าไปแล้วพวกเราก็หาพวกเขาไม่เจอเลย She told us that c a n d a c e told me Tommy died a year ago Wait, what she told us that Candace told her Tommy died a year ago อ้าวคือพี่สาวของ c a n d a สบอกว่า Candace เคยบอกเธอว่า Tommy เคยตาย Tommy ตายแล้วเมื่อปีก่อนอ้าวแล้วคนที่อยู่ในห้องนั้นใครอ่ะเฮ้